สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ BMW iX3 แล้วก็ในวิดีโอนี้นะ เราจะรีวิว interior หรือว่า ภายใน โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มข้างหน้าก่อนนะ โอเค นี่ข้างหน้านะ มีที่ปะเลอะเลย เพราะว่าอันนี้มันเป็นฟอสซิลรถน้ำมัน แล้วก็เขาก็ทำไฟฟ้า โอเค จบ แล้วก็ BMW คันนี้นะมี kick sensor สะดวกมากถ้ามัน work เดี๋ยวลองอีกทีหนึง <laughs> โอเค บางทีมันไม่ work นะเนี่ยโอเคโอเคว่าผมไม่เคยชินนะ โอเค ก็สบายสะดวกดี แล้วก็ ข้างล่างนี่นะ เดี๋ยวเราต้องเปิดนี่ มันมีปุ่ม ที่ลากรถพ่วง อันนี้มันอัตโนมัติ100%เลย บางคันนะถ้าเป็นรถเบนซ์หรือว่า อันอื่นPolestar มันจะ สวิงออกมา แล้วเราก็ต้องคลิกให้มันเข้าที่กัน แล้วก็ตอนเราจะเก็บเราก็ต้องกดปุ่มแล้วมันก็ต้องดันเข้าไป อันนี้นี่มันทำเองทุกอย่าง แต่ว่า มันช้าหน่อย แต่มันก็ อัตโนมัติ100%แล้วข้างหลังนี่ก็กว้างดีแล้วเนี่ย แต่ว่าถ้าเราเปิดฝาเนี่ยนะ ใต้เนี่ยโอเค คันนี้นะ BM อ่ะมันมาจากรถน้ำมันนะแล้วเขาก็ไม่ค่อยดีไซน์อะไรให้มันสำหรับรถไฟฟ้า แล้วก็อันนี้เป็น rear wheel drive นะ ใต้นี้มันจะมีมอเตอร์กับอินเวอร์เตอร์ แล้วก็แต่ว่าที่จริงมันไม่ได้กินที่เยอะมากนะ แต่เนี่ยอันนี้มันเขาจองที่ไว้เพื่อ hybrid battery แล้ว BM เขาก็ไม่ได้ redesign ให้มัน ใช้ที่อันนี้เป็นประโยชน์มากกว่านั้น มันก็จริงมันเปลืองที่นะเนี่ยใช่ไหมก็เสียดายหน่อยโอเคมีอันนี้มีที่ไว้ของนิดหน่อยสายชาร์จอะไร แล้วก็ที่นี่ก็มีตะขอถ้าจะมัดของติดในรถ แต่ว่าผมไม่เจอตะขอฝั่งโน้นไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ย แล้วก็ที่นี่ก็มี 12 โวลต์อยู่ข้างหลังมี 12 โวลต์ข้างหน้าด้วย แล้วก็มีตะขอนี่ถ้าจะเอาถุงอะไรช้อปปิ้งไว้ห้อยไว้ที่นี่ก็ได้ แล้วถ้าจะพับเบาะนั่นก็ง่ายดี มีปุ่มข้างหน้าเนี่ย พับอันนี้แล้วก็พับข้างนี้ และพื้นที่นี่มันก็จะแบนมากแล้วนะ เบาะข้างหลังนี้เช็คดูนะ ก็นั่งสบายดี แต่ว่าผมรู้สึกว่าเบาะมันต่ำนิดหน่อยนะ เพราะแบตเตอรี่มันอยู่ใต้นี่นะ แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็อาจจะไม่นั่งอย่างนี้ แล้วก็คงจะ นั่งอย่างนี้สบายๆ แล้วก็เราเอาเท้าไปใต้เบาะข้างหน้าได้ แล้วก็มีปุ่มนี่นะ ที่เราสามารถที่จะ โอ้เอนได้ โอ้โห สบายแล้วนี่ แล้วก็ข้างหลังเบาะนี่ก็มีที่ไว้ของนิดหน่อย แล้วก็ ผมก็ สังเกตว่าเขาทำ เบาะให้มันเป็นทรงนี้ ใครที่ขายาวจะได้มีที่อะไรเนี่ย ส่วนใหญ่รถเยอรมันเขาก็จะทำดีไซน์อย่างนี้นะ ก็ดี แล้วก็ ผมก็รู้สึกว่า หนังนี่นะเขาทำแบบ สำหรับว่ามันจะใช้ได้นานนะมันรู้สึกแข็งแรงนะเนี่ยมันไม่ใช่จะปุดง่ายนะ แล้วก็ข้างบนนี่ก็มีโอเคอันนี้เป็นที่ไว้ตะขอถ้าเราจะย้ายของไว้ข้างหน้าเนี่ย แล้วก็มีให้ผมชอบปุ่มนี้นะ เนี่ยมันมีปุ่มไฟ ถ้าเปิดอันนี้เราจะเปิดแค่ข้างนี้นะถ้าเรากดอันนี้มันจะเปิดข้างหลังแต่ไม่เปิดข้างหน้านะ หรือว่าเปิดข้างหน้าเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็เปิดเนี่ยอ๋อใช่ข้างหน้านี่มันเปิดเพราะเราเปิดประตู คิดว่าน่าใช่ตอนนี้มันจะเปิดแค่ข้างหลังแต่มันจะเปิดสองข้างเลย ฝั่งนั้นก็มีปุ่มเหมือนกันเลยเนี่ยผมชอบนะเนี่ยดีไซน์อย่างเงี้ย นะโอเค แล้วก็ เช็คดูนะว่า เรามีที่เยอะแค่ไหน โอ้โอเคไม่ได้เยอะมากนะผม173เซนติเมตรเรารู้สึกว่ามันแคบนิดหน่อยนะมีที่ นิดเดียวแต่ว่าถ้าเราพยายาม เอนหน่อย โอ้ตอนนี้รู้สึกว่ามันมีที่มากขึ้นหน่อย ก็สบายดีนะแต่ว่าข้อเสียถ้าเราเอนอย่างนี้นะคือ <coughs> ตอนเราจะใช้ <coughs> ตรงกลางนั่นแหละ ที่ไว้แขนนะ มันจะ <coughs> เอนขึ้นมานิดหน่อยนั่นนะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้มัน perfect นะเราก็ต้อง ขึ้นนะ <laughs> แล้วก็ที่นี่ก็เปิดมีที่ไว้ของเนี่ยนะ แล้วก็ข้างหน้านี่ก็เป็น ที่ไว้ขวดหรือว่าแก้ว2อันแต่ว่านี่ไม่มี USB นะ USB ก็ต้องชาร์จข้างหน้านี้เดี๋ยวจะให้ดู โอเคแล้วก็สำหรับ ฝรั่งนะ เขาชอบ อย่างเงี้ยเปิดเอาสกี ใส่นี่ได้ถ้าเป็นคน Thai นี่ก็เอาเจ้าของใส่นี่ได้ <laughs> แล้วก็ เบาะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบนนิดหน่อยนะมันไม่ได้มีทรง แบบข้างๆเนี่ยมันจะคล้ายๆสไตล์อเมริกานิดหน่อยก็ นั่นน่ะมันดีสำหรับถ้าเราจะนั่ง3คนแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้านั่ง2คนสมมติว่าผมได้รีวิว คิดว่า Taycan นะมันจะมีทรงแบบอย่างนี้หน่อยไม่สบายสำหรับคนที่นั่งข้างเนี่ยนะแล้วก็อันนี้นะมันก็เป็น มันทำจากรถน้ำมันมันก็มี มันยังไงดีอ่ะมันโผล่ขึ้นมาเนี่ยถ้าเป็นรถน้ำมันมันก็จะมีชาฟที่ไปข้างหลังเพราะมันเป็น all wheel drive แต่ว่าสำหรับรถไฟฟ้ามันไม่ต้องการอันนี้ไม่มีอะไรเลยหรือว่าไม่รู้แบตมันโผล่มาขึ้นมานี่ไหมแต่ว่าอันนี้มันเป็นดีไซน์โบราณรถน้ำมัน แล้วก็ใครที่จะนั่งกลางนี่ก็มันก็จะรู้สึกแคบหน่อยนะอย่างเงี้ย ไม่ละใช่รู้สึกแคบหน่อยนะแล้วก็ <coughs> นี่ก็มี <coughs> สำหรับแอร์ออกมานี่ได้แล้วก็มี ปรับแอร์ได้แล้วก็มี USB-C 2 อันแล้วผมได้เช็คข้างหน้าแล้วชาร์จเร็วเลยนะ อันนี้ก็มีแอร์มันก็ออกมาจากนี้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวต้องเช็คดู ว่า มันเป็นยังไงเนี่ย material อันนี้ก็รู้สึกมันนุ่มหน่อยนะ หนังแล้วก็มีไฟ เนี่ย ambient light stereo meridian เสียงดีมากเลยสุดยอดเลย อันนี้แข็งนิดหน่อย นี่นุ่มกว่า แล้วก็ นี่ก็เป็นพลาสติก แต่ว่า ผมว่า BM เขาดีไซน์ประตูนี่ดีนะ แบบนี้อ่ะ ผมชอบอย่างนี้ บางคันมันไม่มีดีไซน์อย่างนี้ จะถือประตูมันต้องถืออย่างนี้ อันนี้มัน ทำธรรมชาติมากกว่า intuitive แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นหรอก เนี่ย เขาก็ทำ detail ดี อันนี้นะ มันไม่ใช่เป็นพลาสติก ถ้าได้ยินเสียง พลาสติก มันเป็น ยางหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะมันนุ่มหน่อย ก็เราก็จะจับอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ลื่นนะฮะ ดีมากเลยเนี่ยดีไซน์นะ แล้วกระจกข้างหลังนี่เป็นชั้นเดียวกระจกข้างล่างนี่ไอ้ข้างหน้าเป็นสองชั้น แล้วก็มี sunroof เลย และ คันนี้นี่มันเปิด sunroof ได้ ก็บอกเลยนะ เราสามารถที่จะ ขยับอันนี้ออกมาได้ อันนี้มันดีสำหรับคนที่ขายาวนะ คนสูง แล้วก็ อันนี้มี มันจะขยับ side bolts นะ ให้เบาะมันจะ ช่วยทำให้มันเป็นแน่นกว่าเดิมนะตอนเราขับถ้ามันขับที่โค้งเยอะอะไรนะก็ดีนะ แล้วก็อันนี้มันก็จะปล่อย ข้างนี่นะ โอเค มันเป็นไม่รู้มันเป็นลมหรือว่าเป็นอะไรที่มัน ใส่นะ แล้วก็มี ขยับอัตโนมัติได้ขยับเป็นไฟฟ้านะเนี่ย แล้วก็มี memory สองอัน แล้วก็สามารถที่จะใส่ในโปรไฟล์ก็ได้นะ อันนี้เป็น lumbar support แล้วเบาะนี่ผมก็ปรับให้มันเข้าที่ได้นะ แล้วก็พวงมาลัยนี่ มัน สามารถที่จะปรับขึ้นขึ้นลงแล้วก็ เข้าออกได้ ก็ดี แต่ว่ามันเป็นไม่เป็นelectric เราต้องปรับเองอย่างนี้manual แล้วก็ที่บังแดดนี่ก็ หมุนไปทางนี้ได้ แต่ว่ามันดึงออกมาไม่ได้ อันนี้ปรับไฟนะ แล้วก็นี่เป็นไฟอะไรนะหมอกหรือ fog light ผมไม่รู้เรียกอะไรภาษา Thai นะขอโทษนะ อันนี้เป็น park light แล้วก็อันนี้เราปรับแสงในจอได้ โอเคอันนี้มันก็ข้างหน้ามันก็คล้ายๆข้างหลังนั่นเนี่ย โอ้โหนี่ใหญ่เบิ่มเลยมีที่ไว้ของเยอะผมชอบนะ แล้วก็นี่ก็เหมือนกัน เนี่ยแล้วก็มีปุ่มถ้าจะเปิด ประตูข้างหลังได้ นี่ก็เป็น memory ของ seat ของประตูไอ้ของเบาะนะใช่ แล้วก็ เนี่ยจะให้ดูนะว่า มันเป็นกระจก เนี่ยเป็น ดูยากหน่อยมั้ง แต่มันเป็นกระจกสองชั้นนะก็ดีมันเก็บเสียงได้ดีนะ แล้วก็สเตอริโอนี่ โคตรดีเลยอ่ะ เพราะว่าตอนเราขับนะมันเงียบสบายดีเลย แล้วก็สเตอริโอ Harman Kardon ก็ เสียงดีมากเลยอ่ะ ตอนผมขับเมื่อวานเมื่อวันซืน แล้วก็เปิดเพลงอ่ะ มันชัดดีแล้วก็เบสก็แน่น อันนี้แนะนำนะ <laughs> สเตอริโอดีมากเลย โอเค แล้วก็ เนี่ยจอ โอเคเดี๋ยวเราต้องเปิดเครื่องหน่อยนะ มันเป็นปุ่ม start stop มันไม่ได้เป็นปุ่ม start engine ก็ดี แต่ว่า ผมว่าจอนี่มันใหญ่กว่าแล้วนะ Instrument Cluster โคตรใหญ่เลย ใหญ่พอๆกับ main screen แต่ว่า ในนี้อ่ะมันโชว์น้อยหน่อย มันโชว์เปอร์เซ็นต์เอ้ยมันไม่ มันโชว์แค่ว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ มันไม่บอกว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะ ผมลองหาดูแล้วนะ หาไม่เจอเลย มันมีแต่อย่างงี้นะ เออ แล้วก็ โอเค เราก็จะอยากจะดูทริปเนี่ย และอันนี้เป็นอุณหภูมิ แต่ว่ามันอยู่ที่เดิม ผมไม่เคยเห็นนะว่ามันขึ้นหรือว่าลงนะเนี่ย มันมาจากรถน้ำมันแล้วเขาก็ไม่ได้โปรแกรมใช้อะไรมีประโยชน์แล้วนะอันนี้ <laughs> แล้วก็แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบนะ เนี่ย ตอนเราจะโชว์ว่ารถมันนี่ขับได้กี่กิโลเมตร แล้วก็ทริปนี้เราขับกี่กิโลเมตร แล้วก็ความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่ แค่นั้นอ่ะ มันมีที่มากกว่านี้ แต่ว่ามันไม่ใช้ ถ้าเราจะดูที่เหลืออย่างอื่นนะ เราต้องเข้าไปในนี้สมมติว่าเราสวิตช์ไปหา อะไรเดีย individual เนี่ย มันจะบอกว่า ใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน ความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่ ขับกี่ชั่วโมง ขับไปกี่กิโลเมตร มันอยู่ในนี้หมดเลย อย่างน้อยมันก็น่าจะโชว์มากกว่านั้นนิดหน่อยในจอนี้ เราก็ต้อง ก็แปลว่าถ้าเราจะขับเราอยากจะรู้ทุกอย่าง เราก็ต้องเปิดจอนี้ หรือว่าอาจจะ เรา set ใน home แต่ว่าถ้าเรา set ใน home button อย่างนี้ ใน home screen มันก็จะไม่โชว์ทุกอย่างนะเนี่ย มันโชว์ระยะทางกับอันนี้ แต่ว่ามันไม่โชว์เวลา มันไม่โชว์ทุกอย่างอ่ะ <laughs> อันนี้ ก็ข้อเสียหน่อย แล้วก็คันนี้ก็มี iDrive ใครที่รู้จัก iDrive ก็รู้ว่า โอเค มันก็ work ถ้าจะให้ดีนะ ผมว่ามันดีไซน์นี่มันเก่าหน่อย มันน่าจะเป็น touch screen เนี่ย อันนี้อ่ะพื้นที่นี่เนี่ย มันไม่มีประโยชน์ แล้วมันเหมือนกับว่ามันเปลืองพื้นที่หน่อยนะ มันเป็นสำหรับ วิทยุ แล้วก็ไม่ให้ปรับเสียง แต่ว่าเขาน่าจะ ไม่รู้ทำยังไงดีอะ ตัดอันนี้ออกทำจอ touch screen ใหญ่ขึ้น แล้วก็ ขยับอันนี้ไป แต่ว่ามันก็ต้อง redesign รถและเขาก็ใช้แต่ X3 ทำ iX3 เขาไม่อยากจะเสียเวลากับเสียเงินดีไซน์ใหม่ อันนั้นก็ต้องเป็นรถใหม่น่น i4 น่นหรือว่า iX แต่มันก็ใช้ได้ถ้าเราเคยชิน BM แล้วว่ามัน work ยังไงกับ iDrive กับนั่นนะ ข้างหน้านี่มีที่ชาร์จ wireless เนี่ยจะ ให้ดู โอเค อันนี้เป็น Samsung Galaxy S9 Plus ก็มีที่ มันยังมีที่สำหรับ มือถือที่ใหญ่กว่านี้อีกนิดหน่อย อันนี้มี USB A อันเดียว ในรถนี่มี USB A อันเดียวนะแล้วก็นี่เป็นช่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้นะ มันทำอะไรได้กับช่องเนี่ย แล้วก็มีฝาด้วยถ้าจะปิด โอ้โอ้โอเค แล้วก็มี ไม่รู้มันคืออะไรนะแก้วน้อยเนี่ย มีที่ไว้แก้ว 2 อัน แล้วก็มี 12 โวลต์อยู่ข้างหน้า ก็ดีมี 12 โวลต์ทั้งข้างหน้ากับข้างหลังเลย แล้วก็ อันนี้ก็เป็น เกียร์แบบว่า ธรรมดาเหมือน BM เลยใครที่เคยชิน BM ก็รู้ว่าอ๋อมันต้องเปลี่ยนเกียร์อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีปุ่มสำหรับโหมดอะไร แล้วก็ข้างหลังนี่มีที่ไว้ของ มี USB A อีกอันหนึ่ง มีไฟในนี้ก็ดีนะ เอาของอะไรไว้ในนี้ได้ แล้วก็สายไฟนี่มันก็ออกไปทางนี้ได้เนี่ย แล้วก็เบาะนี่นะ ก็สบายดี ผมได้ขับ โอ้โห คันนี้ได้ขับได้ตั้ง 3,500 กิโลเมตรมั้ง นั่งในเบาะนี่นะ ตั้งนานเลยนะ มันโอเค มันจะแน่นหน่อยนะ แต่ว่ามันไม่รู้สึก แข็งไปประมาณนั้น มันจะแน่นพอดีพอดีพอดีนะเบาะอย่างเงี้ย แล้วก็นี่ก็ล็อกได้ เปิดอย่างเงี้ยใครที่เคยเห็น X3 ก็คงจะ โอ้ มันเหมือนกันเปี๊ยบเลยอะ <laughs> ใช่ เหมือน X3 แล้วนี่ แล้วก็นี่ก็มี sunroof แล้วก็สามารถที่จะปิดได้ นี่แล้วก็มีไฟ แล้วผมชอบไฟของ BM นะ เพราะว่า มันสว่างดีอะรถคันอื่นหลายคันนะ เราได้ลองแล้วว่า ไฟมันเบา มันอ่อนมากเลยนะ แล้วก็ สีของไฟเนี่ย อันนี้มันเป็นประมาณ ดูกับว่าอาจจะเป็นประมาณ 4,200 เคลวินนะ คันอื่นบางคันนะมันจะใช้ไฟที่มันสี ฟ้ากว่านี้อาจจะเป็น 5,000 6,000 เคลวิน แล้วมันผมไม่ชอบไฟที่มันเป็นอย่างนั้นนะที่มันเย็นเราชอบไฟอุ่นอย่างนี้ดีมากเลยเนี่ย แล้วก็เนี่ยปิด เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดไว้ก่อน จะให้ดูว่า สำหรับคนข้างหน้านี่มีที่มากแค่ไหน โอ้โห มีที่ปะเลอะแล้วเนี่ย <laughs> คน2 เมตรนั่งได้สบายแล้วนะ แล้วก็ถ้าเราปิด ซันรูฟมันจะเป็นยังไงอ่ะ มันก็จะกินที่นิดหน่อย แล้วก็แต่ว่าสำหรับคน Thai นี่ก็สำคัญที่จะปิดได้ เพราะว่ามันจะร้อนมาก หรือว่านอกจากถ้าติดฟิล์มข้างบน แต่ว่าถึงแม้ว่าเราปิดซันรูฟมันก็ยังมีที่เยอะนะเนี่ย สบายๆเลยนี่ ก็อย่างเงี้ยถ้าเป็น SUV นะ แล้วก็คันนี้มันมี head up display ด้วย เห็นมันเห็นยากมั้งเนี่ย โอเค เนี่ยมี head up display แล้วก็เราก็สามารถที่ถ้าเรากดเมนูแล้วนะมันจะโชว์ list อย่างอื่นด้วยอ่ะแปลว่า head up display น่ะมันใหญ่หน่อย มันไม่ใช่โชว์แค่ความเร็วมันสามารถที่จะโชว์อย่างอื่นได้ก็ดี นอกจากนั้นนี่ก็คิดว่า ไม่มีแล้วนะ ผมชอบนะ center ที่มันไม่ค่อยแคบไป บางคันถ้าเป็น Polestar หรือว่าe-tron นะ ในนี่ ทางกลางเนี่ย Central Console มันจะแคบ แคบไป เราชอบที่มันมีที่นิดหน่อย เราจะไม่ต้องแบบขาไปโดนใส่อะไรนี่แน่อะไรก็ไม่รู้นี่แน่ว่าอย่างนี้แหละผมชอบดี แล้วก็ จะเช็คอีกอย่างนะ เปิดกระจกหน่อย จะเช็คดูแต่ เสียงดีปึ๊ดอย่างเงี้ยปึ๊ดมันเสียงพรีเมียมเสียงดี ผมได้ test ID3 ID4 อันนั้นนี่เสียงปึ๊ดแบบ <laughs> ไม่เข้ากับรถเลย โอเค ตอนนี้คุณก็ได้เห็นแล้วนะว่า iX3 เนี่ยมันเป็นยังไงอะแล้วก็โอเค บางคนเขาก็อาจจะคิดว่า แต่ว่ามันจะดีเหรอเนี่ยเพราะว่าเราเอารถน้ำมันมาทำรถไฟฟ้า ใช่ผมก็คิดเหมือนกันตอนแรกนะว่า <laughs> แบบดูสิข้างหน้านี่เป็นอย่างเงี้ยมันน่าจะ เขาน่าจะดีไซน์อีกแบบหนึ่งมันเปลืองพื้นที่นะแล้วก็ข้างหลังก็ แคบหน่อย ใช่หลายอย่างใช่มันก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องอย่าลืมนะว่า ถ้ามันมีแบรนด์ไหนที่จะทำรถไฟฟ้า แบบล้วนเลยจาก เริ่มตั้งแต่นั้นนะ มันจะต้องใช้เงินเยอะ แล้วก็ต้องใช้เวลาเยอะเหมือน Tesla หรือว่า Volkswagen ที่ทำ MEB platform BM เขาคิดอีกแบบนึงคือโอเคเขากำลังทำ iX หรือว่า i4 หรือว่าอะไรที่มันเป็น 100% รถไฟฟ้า แต่ว่าระหว่างนั้นอ่ะเขาก็ต้องการ รถไฟฟ้า ใครคันหนึ่งที่จะต้องแข่งกับ Market นั่นแหะแล้วเขาก็เลือกใช้ X3 แล้วก็ เอามอเตอร์ใส่ แล้วมันก็ประหยัดเงินแล้วก็ประหยัดเวลาประมาณนั้นอ่ะก็ มันก็แล้วก็ผมก็ตอนได้ขับคันนี้ได้ใช้คันนี้ตั้ง1อาทิตย์แล้วผมก็ประทับใจหลายอย่างนะว่ามันขับม่วนดีมันเก็บเสียงดี มันเร็วมันชาร์จเร็วมันใช้ไฟฟ้าไม่ค่อยเยอะนะก็สรุปแล้วอ่ะ ถ้าคุณอยากจะซื้อคันนี้นะคุณก็ คงไม่ผิดหวัง ถ้าคุณรู้จักว่า BM มันดีแค่ไหน แล้วก็รู้จักรถไฟฟ้าก็ ผมว่า BM ใช่มัน ที่เขาทำอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ดีที่สุด แต่ว่ามันดีที่สุดในสถานการณ์นี้ระหว่างรอรถ generation ใหม่มา ก็ ถ้าคุณสนใจก็ลองขับลองยืม แล้วก็ คุณก็อาจจะตัดสินใจได้ว่าคันนี้ดีหรือไม่ดี แต่ว่าผมชอบนะ ผมชอบ iX3 ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนใจแล้ว เมื่อก่อนชอบแย่ว่ามันรถนี้มันจะดีไหมมันแย่ไหม แต่ว่าสรุปแล้วมันก็ดีนะ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็หากว่าปะกันใหม่ สวัสดีครับ